เราไม่ได้มาขายลอตเตอรี่นะ แต่ขอเตือนทุกคนหนุ่มสาว <laughs> ปีนี้เจอกันแน่ พวกที่แฟนทิ้ง พวกที่ไม่มีความรัก ไม่มีศักยภาพ <laughs> พบกับพวกเราแน่ ชื่อเพลง Six Pack
Six Pack จากวง Doubletap และน้าค่อม
Yeah.
เพื่อนๆ ดูคลิปหนุกๆของพวกเราโดยกด subscribe YouTube ชื่อ Doubletap Beatbox
และอย่าลืมมากดไลค์แฟนเพจพวกเราเยอะๆนะครับ ชื่อ Doubletap Beatbox Fan Page
เฮ้ย เรารู้เปล่า ตอนเนี้ยวงเราอ่ะ มีเว็บไซต์ด้วยนะเว้ย
อ้าว แน่นอน คลิกเข้าไปที่ www.doubletapbeatbox.com
เอ๊ะแล้วลืมอะไรอีกอันนะ
อ๋อเข้าไป follow ที่ Instagram ของพวกเรานะครับ ชื่อ Doubletap Beatbox
ผมหมวดแวน
ผมชื่อมิตร
พวกเรา
Double Tap